วานนี่เห็นในเกิ่งพายปืน
โหดอีหลีเนาะ
อืมโหดดีเกิ่ง
แสดงว่าเป็นทหารตัวจริงมีหดปืน
เป็นทหารตัวจริง
ว่าสินำอ้ายอยู่เพราะนั้นอ้ายไปเลี้ยงงัวโอ้ยว่าเสร็จบัดนี้มีแต่เฮาผู้เดียวนี่สิทันอยู่บ่ขึ้นใจวะ
โหดดีเกิ่งเนาะ
เป็นอะไรยังไงบ่ทันยันว่าคนมาลักเอานะบ่
โดย
เออ
บ่ย่านดอกคันปืนมีลูกย่านแต่เอาปืนไปฟาดเขาชื่อแหล้วเนาะ
มันหึง
อืม
ย่านแต่ลักไปยิง
บ่แพ้ตกใจบ่
ย่าน
ตกใจเบิดข่อย
ย่านไปยิงนกเบิดน่ะ
ตกใจซำใด
ตกใจวาบวาบ
<laughs> ใช่
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนพี่น้องเนาะเอ้ามาหาไอ้เกิ่งพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้โอ้เห็นได้ตกใจนะเพิ่นเห็นคลิปก็ได้พี่น้องหาลูกเพิ่นหั้นนะไอ้เกิ่งหาตามหาลูกว่าซั่นป๊าดโตพอแผก็ตกใจเบิดเห็นในคลิปเนาะพี่น้องเอ้าสร้างเป็นแท้ว่าซั่น
แต่ก็เรียก
โอ้ย
บ่เห็นจักมันไปทางใด
เนาะพี่น้อง
ใช่เข้ามาอีกบ่
อ๋อตอน
ไปพี่น้องเข้าไปหาไอ้เกิ่งพู
ตอนเช้าอะ
แล้วก็ไปเห็นคลิปอันอันนั้นอีกพี่น้องเอ้ย
ตอนประมาณว่าสิบโมงสิบเอ็ดโมง
บ่เห็นตอนเช้าน่ะบ่เดี๋ยวนั้น
โดย
มาถ่ายเจ้าแล้วค่อยออกไป
เอ้าสบายดีสบายดี
โดย
ค่อยมาอีก
โดย
แล้วล่ะเห็นแล้วตอนแรงก็ได้
สบายดีเกิ้ง
เห็นแล้วอ่ะสบายดีสบายดี
บ่แม่นดอกตอนแรงแล้ว
เนย
บ่ตอนเช้า
ตอนเช้าน่ะค่อยมาเนาะ
อื ม
แล้วตอนแรงตอนสี่โมง
ประมาณว่าสิบเอ็ดโมงอันน่ะสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
แล้วพอดี
อ๋อเป็นตาย้านเนาะโจรปัดปุ่นทอง
พอดีอันบ่าวเรามา
โจรปุ่นทอง
แล้วลูกเพิ่นบ่เห็น
ลูกกันบ่เห็นคอยเราตกใจเบิด
น่ะ
คอยเห็นข่าวเด้เห็นข่าวโจรปุ่นทองแล้วบัดเบิ่งคลิปเข้า YouTube บัดเห็นอัน
ลูกบ่เห็นเนาะ
ลูกเจ้าบ่เห็นบาดนี่
โดย
อยู่คอยตกใจเบิดได้ข่อย
คือเฮ็ดได้ลงคอแท้เกิ่ง
ฮะ
คือปาลูกทั่วทีป
อ้าวบ่แม่นพัก
อยู่ใช้มื้อนี่น้องวันเพ็งอยู่ใช้
มื้อนี้ มื้อนี้เราไปนาน้ำเอื้อย
โอ้ใครอยู่ดอกจ้ะ
อย่าให้น้องเราหายไปอีกเด้อ
บ่
ข้อยก็ตกใจเบิด
ตกใจแล้วข่อย
แล้วว่า
ว่าเห็นพายปืนไปพร้อมบ่
อยู่
แม่
ใส่เสื้อพายปืนเลยวานนี่
บ่
บ่ใช่เชื่อ
บ่ได้ใช้เชื่อนำ
บ่ได้ใส่เสื้อ
พาวแฮงบ่
นำหาลูก
เผาเด้
ข้าวบ่ใส่เชื่อซ้ำ
อย่าลืมใส่เสื้อเด้อบัดนี้
แล้วไผพาไปสรุปแล้ว
เอานั่นแหละพาไป
นะคนน้อยนะ
เออ
เออคนน้อยหันเราไปผู้เดียวกับมาน้อยผู้หนึง
ไปทางไหนวานนี่นะ
ไก่แท้ไก่ปานใด
ไกลพุ่นแหละอยู่หน้าพุ่นแหละ
อ๋อ
ไปหยังอะน่ะ
อ๋อแล้วแล้วจั่งให้เกิ่งพาไปเบิ่ง
พอดีพอดีเห็นลุง
แม่นเห็นชัวปืนไปแล้ววะ
เป็นตาย้านแท้ไปผู้เดียว
เป็นแต่ย่านอะไร
สร้างเฮ็ดให้แหนมได้อบาด
ที่ว่าย่านน่ะข่อย
เนี่ย
ย่านตรงน้ำตรงในเหรอข่อยย่าน
เออเราก็ยานแนวนั้นนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ก็ย้านน้องมันเพลงน่ะเนาะ
ถ้าว่าคนเอาเอียงบ่นี่ก็สิอีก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 ปานนึงอะนะอีกบ่ซ้ำย่านตรงน้ำตรงใน
บ่ ของตะบิดหันเราสิไปน้ำปลา
ก็ย้านแขกโคโลน
ยันแขกคนล้น
ไปนะ
ไปบ่ทันป้าบ่
ไปน้ำปลาไปน้ำปลาป้าไปทางนั้น แล้วก็บ่เห็นบัดนี้เราก็คิดว่าปลาลงไปพุ่นเราก็นำไปพุ่นอีก
บ่
แล้วให้บ่เพิ่นน่ะ
บ่ได้หายได้
บ่ให้ดอกวันเพ็งไปอยู่อยู่นานำมันนั่นพุ่นเนาะ
นาน้ำลุง
ท่านมียาปลอมไปบ่จ๊ะ
ให้สิจ้ะ
ทางเฮ็ด
เราเลยไปเองเนาะ
เราไปเองเขาเลยมามาตัวเดียวเราไปมาการไม่ใช่มาอยู่
เออเอามาน้อยไปนำอีก
โดย
ต้องต้องใส่ใจได้บาดนี้ลูกเต้า
แม่นแล้วบ่
โดย
บ่ว่าบ่ให้ขาดสายตาต้องฮู้อีหลีว่าเราไปนำไผแต่ละคน
ได้เด้ไอ้เกิ่งเอ้ย
โดย
ยังน้อย โจแขกหัวโล้นทั้งหลายได้
แม่น แขกคนล้นหลาย
จนสั่นข้อยเบิ่งคลิป
มาดิ
ตกใจแฮง
ตกใจแฮง
ว่ามีโจรมาลักเอาแล้วว่ะ บ่แนวบ่เห็นเนาะคนน้อยนะ
เฮาก็คิดว่าแนวนั้นคือกัน
เจ้าก็ย้านกันเนาะ
ย่านคือกันคิดว่าแนวนั้นคือกันบ่จักลายสีดำแล้วบ่จักทางไปเลยเมื่อวานนี้
ถามแม่ใหญ่แดงประเทศบ่เห็นบ่ล่ะ
เออ
บ่เห็นเราก็บ่เห็นถามจนหมด ไปถามมันเอื้อยเพิ่นอยู่พุ่นก็บ่เห็นไปถามอยู่พุ่นก็บ่เห็นเอาแล้วมันไปทางใดบัดนี้
เจ้าหน่อยว่า ดู YouTube นี่แล้วว่ะ เข้ามาเนาะ
เออ จะหน่อยบัดว่า YouTube เอาไปหนู
แล้วก็ พุ่นไปเห็นหอยเราพุ่นอยู่อันในทุ่งนาพุ่นโอ้นี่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 หอยมันนี่นี่แม่นแล้วลูกคอยแล้วนี่นำไปเลยนำจนฮอดนาพุ่น
บ
ปึ๊บฮอด่นา เราไปเอิ้นลุงเพิ่นนั่นจังฮู้
เจอเจอเบาะแสนำทางเนาะ
โดย
เจอฮอย
ไปกับบ่าวจ้อยบ่วาน
บ่จ้อย
เออ
ข้อยยังเห็นตำรวจ
เมื่อวานนี้
นี่นี่นะที่นี่ลัดทาง
จากก็เห็นคลิปอยู่นี่ <laughs> แม่นแหละ
จ้อย
เพิ่นลัดเพิ่นลัดอันจับโจรปล้นทอง
ไอ้เกิ่งถ้าฮู้แล้วให้เบาะแสเพิ่นเด้อ
ได้ห้าได้ห้าร้อยล้านพุ่นใดคันฮู้จนจับได้อะ
โอ้ย
โจรน่ะ
แม่นถ้าเจ้าฮู้
บ่แม่นโจรน่ะมันได้สามร้อยบาทโจรน่ะ ทองน่ะ
ทองนะ
เออ สามห้าสิบห้า
เอ อปุ่นทองบ่
อ่า
แม่น
ปุ่นทองอยู่ไสอยู่เมืองนี้หรืออยู่ไส
อยู่นี่แหละอยู่สวรรค์นี่อยู่คิวรถนี่เนาะ
อยู่สวรรค์เนาะ สามร้อยบาทเบิ่งก่อนสิคูณเบิ่งว่าเป็นเงินเท่าไหร่
อ๋อเป็นตื้อ
คูณแล้วสินับ
สามร้อยบาท
โอ้ยจะน่ะเขากระทันเนาะ
สาม ร้อยคูณ
ทันนั่นแหละเขาใช้วอร์ม
ห้าหมื่นสอง
ปิดหน้าปิดตาสี่คนผู้ก่อเหตุ
พอดีสิบห้าล้านบาท
สิบห้าล้านบาท
มูลค่า
ป๊าดโต
เขาจูดทิ่มเลยรถเขาพาหนะเขานะ
จูดแหละ
จูดเรียบร้อย
บ่ว่าดอก
อ่าทำลายหลักฐานเนาะเงินตั้งสิบห้าล้านบาทเขาซื้อเอาไม่ก็ได้รถ
โอ
ว่าแล้วเขาจูด้แล้วอหลี
จูดแล้ว
รถอีโก้
รถกระบะเก๋งสีดำ
ถึงสีดำ
บ่มีป้ายทะเบียน ข้อยว่าน่าจะเป็นรถเถื่อน
รถเถื่อนนั่นแหละเบิ่ง
เขาเคยก่อเหตุมาแล้วครั้งหนึ่งเขาบ่ถูกจับ
โอ
จากแล้วเนาะ
้
เห็นบ่
ภาวนาให้เพิ่นจับได้เนาะ
ข้อยเห็นในคอมเมนต์เขามาอ้างอยู่ตอนนะ
ย่านบ่นะเกิด
เออ
ยานแล้ว
ลองเขามาจับลูกเถอะเด้อ
โดย เขาบ่เอาดอกลูกเขาเอาแต่เงิน
บ่เหลือแล้วแค่หัวโล้นคือข่อยเว้าอะ
เขียนโอโลด
แล้วสรุปเด้เปลี่ยนบ่เสานี่ เขาลาวเพิ่นว่า
จักจังหวะเราอะทำเราอะหัน อันนั้นให้เราปาดไว้รถเราเราสิซื้ออันไม้อยู่โรงงาน เราไปทำเบิ่งราคาโรงงานก่อน
เช้านะบ่
บ่ไม่สิไปถาม
เออเสาร์นี่ได้ได้เอาไปอยู่บ่มื้อนี้
ราคาอยู่ ช่างมา
เนี่ย
จักแล้วเพิ่นว่าสิเปลี่ยนเสาแล้วบัด
รถไถว่างเด้มื้อนี้น่ะ
ป๊าดโธ่ ให้ว่าง
เออ
สรุปแล้วสิได้ย่อเฮือนอยู่ว่ากลางบัญชานี่
จังหวะ
ออกพรรษาบ่หรือว่ากลางเอ้า
สรุปบ่ได้เว้าอีหลี
ให้ให้ต้องให้ไอ้เกิ้งนี่ อันนั้น
แนวใดว่าสิเปลี่ยนเสา
อะไรก่อน ออกจากพรรษาผู้เดียวแต่ย่อ
เอาแล้
ต้องเข้าต้องคิวดอกพรรษาผู้เดียวจ้ะนะ
ว แม่นบ่ไอ้เกิ่ง
<laughs>
บ่เกี่ยวกับเฮาดอกนะ
อ
พรรษาเป็นของยาคูบ่
ืม
แม่นบ่เกี่ยวกับเฮายอบ่ได้ก็ยอ เป็นยอโลกอาจจะยอ
บ่เกี่ยวกับไอ้เกิ่ง
บ่เกี่ยว
แต่
เด็ดขาด
ใจหายอยู่เดี๋ยวนี้ คนทอง
ใจหาย
เอ้า
คนน้อยให้แล้วนะ
เออ
อ๋อเกิดเรื่องด่วนแล้ว
เกิดเรื่องด่วน ลูกให้กระทันหัน
ขึ้นไว้บ่เพชร
ขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นก่อน
เรื่องด่วนเรื่องด่วน
ฮึบขึ้นไปพี่น้อง
อยากนอนว่าลูก
โอ้ย เอ้า
เอาลูกลูกครับลูก
บ้าตกกลัว
ลูกคานไปอยู่พุ่น
เงี้ยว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 เข่ากันเด้อ
เออเตอ
จะถามแล้วหลายได้เราอย่างเขา
เออ
ใส่จอกเลยบ่ พอละอย่าถามละจะคุยกับผัวแล้วเนาะ
แม่น
ยำข้าวป้อนลูกนี่เนาะ
โดยมันมีเข่าหมดเลยเด้นี่เข่าอันนั้นก็ได้
อืม ข้าวซีรีแลกหมด
อืม
โดย
อืม
นุ่มบ่ไหนเกิ่งนุ่มเนาะ
นม
เออ
นมก็เราบ่กินเลยนมเดี๋ยวนี้
บ่กิน
โดย
เราอิ่มบ่
เราบ่กินนมมันเรากินแต่นมแม่
น้องลอยถึงก็ทำหน้าอึ้งเลยวานนี่
โดย
ลูกบ่เห็นน้องลอย
โดย
นางยังบ่ บ่พร้อมสิคุยนำยำข้าวให้ลูกอยู่ตอนนี้
ให้ไอ้กึ่งแม่หยำมัน
พอลูกแพทย์ตัดผมคือทรงลูกแท้น่ะ
<laughs>
<laughs>
ไอ้เกิ่งฮู้บ่ไอ้เกิ่ง
เก่งเลยเนาะ
เอ้ย
ทรงลูกเพิ่นได้นี่นะ
อัด
คือ
เห็นปะ
ไว้กึ่ง
ขนาดเนาะ ได้ว่าลูกไผพ่อมันอะไรนี่
น่ะ
อันนะพี่น้องคือบ่คือคือลูกแพทย์บ่ คือขนาดเนาะ
สบายดีพี่น้อง เจ้าเห็นแล้วบ่เฮีย
เห็นยัง
เห็นชง
เห็นช่วงลูกแพทย์แล้วนะ
ข่อยคือตัดวานนี่ เจ้าเห็นไวแท้
เออ
โน
อ่าทีเถอะ ระวังนะคนน้อยนี่
ฮอด ฮอดไว้หนึ่งว่าเพลงนะ
ป๊าวิทยุคู่ใจ
เท่าไรซื้อวิทยุซ้ำนี้นะ
แสนห้า
แสนห้า
พุ่นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้น้อยเด้สากไฟก็บ่ได้ดอกมา
พูด
ได้ใช้ถ่านบ่
เออ
น้องพ่อน้องแพทย์
แม่ อืม
ไปนะ
มาค่ะ
ไปผ่าน
ไผน่ะ คนบ้านเดียวเนาะ
บ่หลี
คนมา คนมาจับแขกหัวโล้น
ทหารจับลายจับพ้นท้อง
บ่แม่น
YouTube เนาะ
หืม
แม่น YouTube นะผมไปทางถูก
บ้านนี่บ่
ก็จะมาหุ่มตีเขาแทน
ผู้สาวก็มาหลินผู้สาวเนาะ
บ่เกิ่ง
ไป
ผู้สาวนี่ใช่เกิ่ง บ่
กำลังแหละ
เออมีผู้สาวบ่เฮือนหลังนี่
มี
โอ้เจ้าคือบ่บอกเบาลีแต่หึง
เราลิบ่ชน
เบาลีสิถ่ายคลิปนี่ เปิดใจเด้
แล้ว
บ่ลิ
เจ้ามกบ่หย่ำแล้วแล้วนะ
โดย
เออ
เออมกใช้ใบหยังอะนะ
ไม่ต้องป่วย
มกใช้ใบตังกล้วยแถวนี้บ่มีใบเป้าบ่
เออ บ่
อืม
มีคือกันไม่เป่านะ
ไม่ต้องกล้วยมันอันนั้นละวะ
มันบ่แซ่บคือใบเป้าเนาะ
เอาใบเป้าใบย่าง
ไผพาใบยาง
เอาในบ้านค่อยมีแล้ว มันสิดีท้องแต่ละใบมันสิมันสิบ่คือกันได้สรรพคุณการหมกนี่
คะแนน แม่นคะแนนจะพากันมกใส่ใบขามมันน้อย
ลงรถ
<laughs> หมกจะไปกราบบ่ได้เนาะ
น้อยแฮง อืม
บ่ซื้อเขาเวียนไปเวียน
สิป้อนข้าวร้านแล้วบ่นี่
เขาสิมาเวียนลักรถข่อยบ่
โดย
อย่างว่า
มาลักเบิ่งข่อยนั่งอยู่ในนี่ซ้ำ
มาดูต้นทาง
ข่อยบอกว่าแพทย์ โจมตี
พอดีม่วนซำนั้นเนาะพ่อแพทย์
พอดีม่วนใช่ไหมนะ
นะ
บ่
ต่อขอ
อดีคลายเส้นวะ
บ่ทันได้คายซักว่าดอกเด้
อันนั้นได้มีกี่หน้า
<laughs>
ก่อนได้เลย
จังหน่อยนี่ให้ไอ้เกิ่งพาไปดูที่ดินใหม่ได้นี่
ดูเห็นยังอีกแล้ว
ดูแล้วไปดูร่องรอยน้องเพิ่นเลย
แม่น
ขี่รถไปเนาะ
แม่น
อ้าวต้องไปได้เพราะว่าเฮา
มาแล้วว่าอยากให้พาไปอันหาญาติน้องลอยผู้ที่อัน
เอาแล้ว
ตีฆ่ากันนั่นนะ
ฮึ
เอาแล
ไป้กันเลย
วโทรหาเนาะ
นั่นจังหวัดตีขากะ
อืม
อ้าวก็ว่าบีบคอบีบแค
เออ
หาย
เพิ่งมันได้
อยู่คอนี่ใช้บาดนี่
ได้ยินบ่เวียงใช้เล่า
โอ้
ก็ไป
ยเว้าไปแล
เคสน้องลำผล
ไป
้ว
พุ่นเนาะ
น้องน้ำพล
เฉพาะ
<laughs>
เอาเขาว่าอันลุงมันบีบคอบีบแคกับน้องชาย
กับ
แหวนกับผัวแล้วแล้วพี่กับผัวแล้ว
บ่แม่นคนละเคส
อ่ากับผัว
คนละเคสกัน อันอ้ายอ้ายอ้ายน้องลอยนะเขาโทรหาแล้ววันนี้เขาบ่ติดว่ะ
บ่ติด
เดี๋ยวเราไปนะ
ไปนะ
เออ
คอยสินำไปฮอนนาเรา บัดนี้
รู้จักบ่ไอ้เกิ่ง
บ่จักอยู่
เออไกลบ่จากนี้ไปนี่
ฮะ ให้ห้าพันก็มื้อนี้สิจ้างไอ้เครื่องห้าพัน
ไกล พวกละห้าพันห้าพัน
ห้าพันบาทพอ
ผู้ละห้าพัน
ผู้ละห้าสิบพัน
ผู้ละห้าสิบพันเจ้าจะไปทื่นหยังน่ะ
แม่ ทืนยังกระทืน
ว่าจุ่มสี่จุ่มห้าได้กึ่งเอ้ยข่อยจัดการจะได้
<laughs>
<laughs>
เนี่ยเหรอ
เอาหยอกไอ้กึ่งพี่น้องเนาะ
อืม
กึ่งเราเป็นคนอารมณ์ดี
บัดนี้
อ้ายเราเนี่ยก็อารมณ์ดีได้ไอ้กึ่งนะ
บัดนี้ให้
อ้ายเราผู้หัวโลนนะ
ให้อันให้เกิ่งเด้อยำข้าวน้องร้อย แล้วยำสองคำก็อิ่มแล้ว
ปากแล้วไงวะ
เอ๊ะ
แล้วย่ำแล้วเรากลืนกินเบิด
แล้วกลืนกินเบิดวะ
ย่ำย่ำข้าวทองแล้ว
เอ้ย ยำเข้าท้องเลย
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวนี้ปล่อยให้ไปหน้าผู้ลูกกกผู้บ่เห็นว่านี่เนาะ
โดย
เป็นได้น้องลอยความรู้สึก
อืม
ลูกบ่เห็นนะ
ตกใจ
ค่ายำข้าวบ่
<laughs> แล้วเราก็มีเออกันเองตอนเก่า
อ่าโต
แสดงว่าคนน้อยมานี่บ่ทันได้กินข้าวบ่
มันชื่อจะ จะโนนะ
อ่า
ว่านนี่เห็นในเกิ่งพายปืน
โหดอีหลีเนาะ
อืมโหดดีเกิ่ง
แสดงว่าเป็นทหารตัวจริงมีหดปืน
เป็นทหารตัวจริง
ว่าชินำอ้ายอยู่เพราะนั้นอ้ายไปเลี้ยงงัวโก้แล้วเสร็จแบบนี้ที่เฮาผู้เดียวนี่สิทันอยู่บ่ขึ้นใจวะ
โหดดีเกิ่งเนาะ
เป็นอะไรยังบ่ทันยันว่าคนมาลักเอานะบ่
โดย
เออ
บ่ย่านดอกคันปืนมีลูกย่านแต่เอาปืนไปฟาดเขาชื่อแหละ
มันหึง
เนาะ
อืม
ย่านแต่ลักไปยิง
บ่แพ้ตกใจบ่
ย่าน
ตกใจเบิดข่อย
ย่านไปยิงนกเบิดน่ะ
ตกใจซำใด
ตกใจวาบวาบ
<laughs>
ไอ้เกิ่งหัวไอ้เกิ่ง
มีอารมณ์ดีเนาะ
เออเจ้าแล้วอารมณ์ดีเนาะ
โดยดีเด้อ
หอมไม่ได้บ่หอมเมียก็ได้หอมชุดๆว่านั่นบ่
บ่นี่หอมลูก
เออหอมเมียต่างหากบ่
เออ
บ่บ่หอม
เมียน่ะบ่หอม
โอ้บ่เชื่อดอก เมียข่อยข่อยหอมแล้วได้
ข้อย
ชิวๆแล้วแหละ
ล่ะ อืม
คนหักแพงกัน
อืม นั่นล่ะ อืม
หัวบ่โล้นบ่ได้แล้วไอ้เกิ่งนี่
อืม
อยากให้ไอ้เกิ่งหัวโล้นเด้
เป็นอะไร
โอ้
ใส่ผ้าเหลืองไว้บิณฑบาตหรือบ่
โอ้ปุ่นทองหัน จักโล
เพิ่นท้องนะ
เออ
มีดอก
ตกบ่สิบโลหรือยี่สิบโล
บ่ฮอดเพิ่นดอก
จักโล
สามสิบบาทเฮ้ บาทหนึ่งมันจะขีดพอแพะ สองขีดเนาะ
แม่นแม่นแล้วว่าข้อยก็
สองขีดมันก็คอหักแล้ว
บ่ฮอด
มันจีฮอดขีด
เออ
เจ้าเอาเหรียญบาทน่ะไปติดเบิ่งจำนั่นล่ะ บาทหนึ่ง
ปล้นอันนั้น
อืม
เอาปืนในเครื่องไปปล้นไผก็ได้เอ้อ
บ่
เจ้าจะหา
เขาใส่เขาเขาใส่โมง
ตอน
อย่าเว้าได้เว้า
เยอะหมด
ครับ
ตำรวจเบิ่งเขามาจับหัวแน่เนาะ
แม่น
เขาใส่อันนั้นไอ้เครื่อง
เขาใส่โมงหมด
เขาใส่
เออว่าว่าไงโมงแล้วนะฮะ
วอร์ม วอร์มดำปิดหน้าปิดตาถุงไม้ถุงมือ
เนาะ
หมอหนึ่งอยู่นอก อยู่นอกร้านทองสามคนเข้าไปก่อเหตุ
อืม
เนาะ เขาเห็นในคลิป
เห็นในคลิป
อืม เห็นในคลิปกล้องวงจรเขา
อ่าโต
ต้องระวังตัวแบบนี้
เออเออ
เจ้าอย่าเอานอนไว้พุ่นหลายได้อันเวลาเราให้นะน้องลอยบ่เอาได้นะ
ไอ้
เจ้าต้องเฮ็ดหัวไว้วางอันนั้นนะ
มัน
ทางทางนำบ่ให้เข้าไป
อ่า
ไอ้น้อยน้องลอยคะคานเป็นนี่เนาะ
ไอ้เกิ้ง
โดย
เป็นอันนี้เจ้าคือบ่ลงไว้ข้างล่าง
ตัวใด
สังกะสี
สังกะสีลงแขวนไว้ในพื้นได้หยังนี่ยังไคกว่าเดะ
จะให้เขาประเคนแล้วมัน
มันมันมันจะว่ามันเกะกะถ้าเจ้าไอ้อันเฮาว่าหั้นนะ
บ่ดอก
แขวนไว้พื้นไว้หยังคือสิง่าย
ฮะ
ฮะ
เป็นหยังอะนะ
นางน้องลอยแพ้ท้องอีกแล้ว
ว่า
อ๋อ
เอาไปเรื่อยๆเนาะ
ว่าไว้แล้วหลูละเลยเลย
เอ้า
เว้าแล้วไอ้เกิ่งให้
เอ้าเอ้าเอ้าเราคอมแล้วได้ฮะ
คำ
ความ
เออ
เราอยากทำจริง
ของไอ้เกิ้ง
อืมมันหยังอะนี่
ไปใช้กรอบแขนนั้นในเรื่องนะฮะคำ
ใบว่า
ใบจิกบ่
จิกจิก
โอ้
โอ้โหตึกปืนอีปกพี่น้อง
ปืนนี่ปกไอ้เกิ้ง
เอาเด้อหลานให้เด้อ
ย่ำจะค้ำน้องลอยแต่ละมือป้อนน้องนะ
นั่งก็ยังมือ
วันนี้
หากระยำวันนี้เพราะว่าเขาซีรีแลกหาสิหมดวันนี้
เลย
มีวิตามินได้กินข้าวยำแม่กับนมแม่เพิ่นว่า
อ่า มีมี มีวิตามินแล้ว
วิตามินซี
เนี่ยใบตองกวางใบตองอันนั้นเพิ่นหมกข้าวลูก
เพิ่นมาหยังน่ะ
มาเตรียมพ้น พอแพทย์
พ่อแพทย์
และส่งกูแขนให้เธอ
อ้าว
อืม
ส่งอาก่อนและ
อือฮึ
พวกนี้คือนี่ว่ะ
ติโต น้องลอยอาการดีขึ้น
เพิ่นมาจ้องเจ้าได้บ่แพทย์เด้
หึ ไผมาส่องข้อย
คนเราทั้งคนเราทั้ง
เอ้าตัวเองเพิ่นลาวเองนะ
บ่แม่นเขตบ้านนี่บ่ อ๋อ
ก็คมตัววะเยอะเลยคมตัว
เขามายังระวังได้แต่เฮาเนาะ
ระวัง
หึ
วันนี้ม่วนซำนะ
อย่าเว้าไปทั่วทีปได้เนาะ
พ่อแพทย์เว้า
อย่าบอกไปที่ที่จะได้
เขาได้ยิน
มีเธอมีอีกคนมา เอาไว้แลกต้องมาเสือนะ
อืมไอ้เกิ่ง
เขามีคู่เหลื่อมอยู่เด้อ
ไอ้เกิ่งบ่เชื่อ
ที่ชม
เจ้าย่านบ่น้องลอย
บ่ไอ้เกิ่ง
หมอเยอะ
อืมน้องลอยย้านบ่น้องลอย
หมอ
บ่ย้าน เก่งอีหลีน้องลอย
เด้อ
พยานมันซื้อไก่เลยวะ
เออย้านไปซื้อไก่
ด้วย
ย่านชื่อไก่เบิดป้าเจ้าบ่
หมอ มีไก่เยอะอันนี้
ย่านคนชื่อไก่เบิดป้าตอน
ไปถามลองเด้อ
อื
ช่างเป็นอันนี้
ม
ถามลองเด้อ
ถามเขาหยัง
ถามแล้วให้ฮู้เรื่อง
มันรู้เรื่อง
ยังรู้เรื่อง
ไปไปหยังบ่
ไอ้เกิ่งเป็นทหารปกป้องเด้
แล้ว
ป้องกันบ้าน
ย่านเขามาจับเด็กบ่
บ่แม่น
เออ ไปยังไปยังไอ้เกิ่งต้องถาม
แล้วก็ดูมาไกลปลาปลา
บ่แล้วต้องต้องถามแล้วคน
มีนะ
เออ
แปลกบ้านแปลกเมือง
ตัวเหงา
คนบ้านอื่นมาเด้ไอ้เกิ่งบัดป้องกันเนาะ
การจัดตั้งเพิ่น แม่น
ต้องสืบถามเบิ่งนี้
ของร้อนป้องกัน
อ่ะ
ไอ้ไอ้เกิ่งเป็นบกสแล้ววะ
ปกปกสปกส
ฮะ
ปกสปกชพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
ป้องกันชาติป้องกันความสงบอย่าลืมได้อาวุธนะ นี่อาวุธอยู่นี่
<laughs> เออ ไอ้เกิ่งไปแล้ว
ไปแล้ว
พี่น้อง
ครับ
ป้องกันชาติป้องกันความสงบ
จ้าค่ะ
อ่า
สิได้จบคลิปลงแล้วได้สนะเนาะพอลูกแพทย์
โอ้พี่น้องเนาะน้องลอย
จบคลิปก่อน